Okay. Just keep making your profile. Yeah. <laughs> yeah. <laughs> you keep keeps taking your pictures. She's a uh, YouTuber. She's the professional. i oh yes, to <laughs> oh, am นี่นางจะทำชั้นนะคะอีกชั้นเป็นการประหยัดเนื้อที่นะคะเอาวิ t งกันว้าว n g ่งกัน u t ิร์ท e ด้เราจะเอาตัวนี้นะคะ okay, <for> เป็นไอ้พวกเ,เครื่องเทศวางไว้บน <Okay. S 1> เก๋ไหมล่ะใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เพื่อนๆอนันเด r น นี่น oh, ีเป็นไม้โอ๊กเนาะทำจากโอ๊กเส้นคมโอ๊กโอกเชนะคะเป็นชั้นที่ทำจากไม้โอ๊กวจท่้าบกเ็ตอ๋สตีลบกเก็ตน่าส i มนใ YouTube. She's, she's the professional. Oh, beautiful! Look at the finish. You, mm. like it, you like it, it. I varnished it. I varnished it. Nice, oh. isn't it? Beautiful! Look at that. So mm. professional. It's <laughs> oh, gonna charge Tinder. Right they should like just sit on yeah, it. Yeah, yeah, in. True. Yeah, fine as long as you're okay with how much every storage you've got. Yeah. yeah. I think that will make a huge difference. Right? We can get some more of that stuff up there. ดูค่ะเชฟทอมลดมากเพื่อนท่านผู้ชมนะคะโอ้ยแหกไอแหกีอะไรวะอะไรโอ้ขวดพริกไทยดิฉันหล่นโอ้ยตายละเชฟทอม no we don't need it โอ้ขวดพริกไทยหล่นเรื่องอะไเราจะไว้พื้นที่ให้มันเส่อประโยชน์เพื่อนๆแล้วเราก็เอา อันนี้ขึ้นเนาะเก๋มากๆเลยอุ้ยนเซอร์ดิ้งกูด <Yeah. S 1> ิ้งตัวดิแม็กกับนี่อ,อก no. like. เจ๊อกเนาะ <The name. S 1> มันเป็นเอ่อเป็นมันะะเป็นเฟเนียนะฮะเฟเนียหมายความว่าตรงเนี่ย เออตรงด้านนอกเนี่ยเคลือบเนี่ยเออมันเป็นไม้โอ๊กแผ่นบางๆนะคะแล้วข้างในก็เป็น MDF ค่ะ MDF ไม้โอ๊กเนี่ยที่อังกฤษเนี่ยหมายความว่ามันเป็นไม้อย่างดีไม้เนื้อแข็งนะคะ <ừ. S 1> ก็ถ้าเป็นเมืองไทยก็ประมาณไม้สักอะไรประมาณนี้นะที่นิยมกันแต่อังกฤษเนี่ยก็จะเป็น English Oak นะคะหรือว่า F r e n c h o อ k กตามแต่ที่นิยมกันนะเขาาจะใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ ทำบ้านนู่นนี่นั่นแต่เนื่องจากว่าไม้มีราคาแพงนะคะหรือไม้พวกเนี้ยราคาไม่ถูกนะจ๊ะนี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีขึ้นบนนะจ๊ะดูดีค่ะเจ้าของบ้านให้ช็อกโกแลตมาช็อกโกแลตเนี่ยจะต้องเชฟทอมนะคะแชมไม่ใช่คนสายช็อกโกแลตเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ โอ้ไม่ใช่นี่มันเสื้อทาหนังเสื้อมอสเลิศเยอ๋อไม่กอดสเปกเธอร์เบบี้นี่พิกกันเกลือลูกหมูฉันพังหมดเธอที่หลัก ลูกหมูเย,ย่กันเพื่อนๆให้ดูมันโดนเย,ยหนักเลยโดนเย,ยหนักเชฟทอมเย,ยหนักไปหน่อยเลยแตกเลยดูที่ใส่เกลือกับพริกไทยค่ะซื้อมาจากอัมสเตอร์ดัมทิ้งค่ะทิ้งเก็บอีหมูตัวนี้ไว้ หมูตัวนี้โดนเย,ยพังเลยเย,ยจนเอวแอ่ง Um, maybe. Of course, yeah. wow, so much more of a game <laughs> ถามนะคะในเรื่องของควัน,เ,นเพื่อนๆคะ่ะใครที่ถามแซมในเรื่องของทําอาหารแล้วมันมีควันกลิ่นเหม็นในห้องหรือเปล่าไม่มีนะคะเห็นไหมตัวนี้เป็นตัวดูดควันนะเ,นเพื่อนๆเห็นป่ะมันจะดูดขึ้นไปบนหลังคาเลยนะคะเราใช้เครื่องตัวนี้แหละนะดังนั้นเนี่ยเวลาเราทําอาหารในห้องเล็กๆแบบเนี้มันเลยไม่มีกลิ่นนะคะเพราะว่าเราเปิดเครื่องดูดควัน แค่เห็นไหมตอนเราเป็นตัวครอบนะเพื่อให้มันดูไม่น่าเกลียดโอเค e ว่าอะไแบบบีบัก c k e ตเขาเรียกว่าบักนะคะเป็นตัวตัวยึดเนาะจะวัดระดับ คะให้มันอยู่ในเลเวลมันจะได้ไม่เบี้ยวไงโอเคแล้วเดี๋ยวบักเก็ตก็จะถูกนะคะยึดกับเออผนังกำแพงนะมาร์กไว้แล้วจ้ามาร์กไว้แล้ว Okay. Just want to know how to DIY maybe DIY video. Neat. Yeah. Oh. Do you you need wall pack or not? Right, this is uh... Oh an even pen board. Oh, what do you call pasta board? Frame. อันนี้มันเป็น timber frame นะคะมันไม่ใช่ brick wall ซึ่ง how many t y p e of wall baby? Sorry? There's different t y p e of wall, plasterboard. The <Yeah. S 2> Are they plasterboard the or not? This is plaster. ใช่ค่ะมันคนเรียกว่า plasterboard นะคะเพื่อนเพื่อนเนื่องจากว่าเนี่ยกำแพงเนี่ยผ mm hmm. นังเนี่ยมันทำมาจาก plasterboard นะคะมันไม่ใช่ brick กำแพงแข็งๆเลยอ่ะคุณจะต้องใช้วอลพลาถ้าอย่างไอ้พวกเนี้ยคุณเช็คได้นะคะว่าเป็นบริกหรือว่าเป็นอะไรต้องเคาะถ้ามันจะมีเสียงกวงๆแบบเนี้ยหมายความว่ามันเป็นพลาสเตอร์บอร์ดดังนั้นโอเคเดี๋ยวเราจะเจาะนะคะเราไม่ต้องใช้วอลพลา แต่ในเรื่องของพาสตอร์บอร์ดอะคุณจะต้องเช็คด้วยบางทีไปเจาะตรงไหนเดี๋ยวไปโดนสายไฟขึ้นมาแล้วสวยเลยต้องดูด้วยว่าสายไฟมันไล่ไปทางไหนนะคะเพราะข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นสายไฟนะคะที่เดินวนไปตามมุมต่างๆรูต่างๆนะจ๊โอเคเดี๋ยวเชฟพอมจะเจาะแล้ว อาไรเชื่ e มจะเจาะแล้วเพื่อนมันจะเป็นตัวยึดชันนะคะ อีกอ o next มาตัวน t ่่ง e ั t นต่งหนึ่งตันึ่งตังตัวนึตัวห e ังตัวหนึ่ตัวน ไว้แล้วนะเราก็เจาะรูค่ะเพรเดี๋ยวจะใส่ เห็นไหมคะว่ามันยืดแล้วแล้วทีนี้ก็ที่เหลือก็คือทําเหมือนเดิมนะคะอืมข้างบนตัวข้างบนก็ใส่เหมือนเดิม 오 <susur> เียบร้อยแล้าวาเสร็จเรีแล้ยว,ลย,ว this, ลยูนเดสน่อ่อโอเค ก็คงจะหนักนะเฮฟวี ALLY, ่นะเรียบร้อย ไข่ให้แน่นนะคะ <Understand. S 1> เสร็จเรียบร้อยยย่ยยยเห็นมัยยัยยางเครื่องเทศของดยฉันย <Okay. S 1> ะยยยยยาสยอาดกัน That's it. Look good, Billy. Yeah. yeah i like it i like it baby thank you look really nice baby so i mark yeah, yeah.